โอเคพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ ฮูพ BNK48 กัปตันวง BNK48 ค่ะ ตอนยังเป็นเด็กเล็กๆ หนูเป็นคนที่ชอบเล่นอะไรซนๆ ค่ะ ชอบเล่นอะไรที่มันเสี่ยง แล้วก็หวาดเสียว แล้วก็ผาดโผน คือมันจะเป็นเครื่องเล่นตอนเด็กๆ ที่มันจะแบบให้ปีนให้ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ขึ้นไปอยู่บนสูงหนูก็กระโดดลงมา แล้วหนูก็เคยแบบว่าเล่นตรงนั้น แล้วก็แบบไม่ให้เพื่อนสนิทหนูกลับบ้าน จนกว่าแม่หนูจะมารับ แม่บอกว่าหนูเป็นคนไม่ดื้อเลยค่ะ ไม่ร้องไห้ ใครจับก็ได้ แล้วก็ใครจะเล่นกับหนูก็ได้ หนูจะไม่ร้องไห้เลย แล้วก็แม่จะชอบจับแต่งตัว จะชอบจับมัดผมแบบเป็นหลายๆซี่อะไรเงี้ย ป๊าบอกว่าหนูไม่ชอบกินข้าว คือหนูจะมีพี่เลี้ยงที่เขาจะคอยแบบตามติดหนูตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะแบบถือจานข้าวแล้วก็ป้อนหนู หนูก็จะแบบไม่กินไม่กิน พอหนูไม่กินเขาก็กินเอง แล้วป๊าก็เลยบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะป๊างงมากว่าทำไมแบบว่าหนูผอมเอาผอมเอา แต่ว่าพี่เลี้ยงแบบดูอิ่มหนำสำราญขึ้นทุกวัน <laughs> ป๊ากับแม่เป็นคนชอบเล่าค่ะ แล้วก็เหมือนแบบเขาเล่านิดนึงเราก็จะเริ่มจำได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาจะชอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้ แบบทุกๆอย่างทุกๆที่ที่ไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะชอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้ หนูก็ได้มาดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็จำได้ นี่หนูเอาทิชชู่มาพันนิ้ว เพราะว่าสมัยก่อนแบบมันฮิตแบบอยากแบบว่ามีเฝือกใส่นิ้วบ้าง <laughs> ก็เลยเอาทิชชู่มาพันแล้วก็แบบเซลฟี่ อันนี้ก็คือน่าจะขโมยโทรศัพท์แม่มามั้งคะมันเคยมีคลิปหนึ่งที่หนูอ่ะที่พ่อถ่ายไว้ แล้วแบบหนูอะไปขโมยโทรศัพท์พี่หนูมา แล้วหนูก็แบบขโมยมาพี่หนูก็พูดว่า ป๊าไอ้ปัตตาลีมันเอาโทรศัพท์หนูไปเล่น <laughs> คือหนูเอาโทรศัพท์ไปแล้วแบบป๊าแพนมาที่หนูแล้วแบบหนูก็แบบว่าจะโทรหาเพื่อนสนิทเพื่อนชื่อบัว จะโทรหาบัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนเด็กหนูไม่มีนะอาชีพในฝันไม่มีเลยว่าอยากเป็นอะไร ช่วงไหนแบบว่าอาชีพไหนฮิตหนูก็จะแบบอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาไปโรงเรียนหนูจะขี้อายมาก มันมีอันนึงที่หนูอยากเล่าให้ฟังแต่ว่ามันตลกนิดนึง <laughs> คือตอนนั้นหนูน่าจะอยู่ประมาณป.3 ป.4 ค่ะ แล้วหนูนั่งอยู่หลังห้องหนูเป็นเด็กหลังห้องอยู่แล้ว แล้วหนูอะกลัวการขออาจารย์ไปห้องน้ำหนูก็เลยเลือกที่จะไม่ขอ แล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้นกลายว่าหนูก็นั่งฉี่ตรงนั้นเลยค่ะ เพื่อนก็แบบอาจารย์ครับเขาฉี่แตกอะไรอย่างเงี้ย หนูตาม K-pop เพราะว่าพี่สาวที่อายุเท่าๆหนูเป็นญาติกันเนี่ยค่ะ เขาชอบ Girl Generation มาเลยค่ะ หลังจากนั้นคือหนูตามเกาหลีมาตลอด แล้วก็แบบหนูเต้นเพลง I Got a Boy ลง YouTube ด้วยกับพี่สาว หนูไม่เคยเรียนเต้นมาก่อน แต่ว่าแบบแกะท่าเองกับพี่สาวแล้วก็เต้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอมาอยู่ มัธยมปลายก็เจอเพื่อนที่เป็นเพื่อนเกาหลีที่เขาชอบเต้นมากๆ หนูอะเข้า โรงเรียนมาตอนม.ปลายใช่ไหมคะ ด้วยความที่พี่ชายหนูเข้าไปก่อน แล้วพี่ชายหนูเข้าไปก่อนประมาณปีนึง แล้วพี่ชายก็พูดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวมีน้องสาวจะเข้ามาอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนที่อยู่ชั้นเดียวกับหนูอะคือตั้งตารอมากว่าแบบว่า จะมาเมื่อไหร่หนูแล้วก็แบบไปนั่งดู IG หนูอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบรอจะเจออะไรเงี้ย วันแรกที่หนูเข้าไปโรงเรียนคือแบบ ใครก็ไม่รู้แต่เป็นเพื่อนในชั้นเดียวกันอะยืนรอหนูอยู่หน้าห้องแบบ feel หน้าห้องแนะแนวรอพาหนูไปเรียนรอแบบมารู้จักหนูอะไรเงี้ย10 คนได้ค่ะทั้งที่แบบ <laughs> ไม่รู้จักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพื่อนคนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบเข้ามาบอกว่าเอ้ยไปแข่งเต้นด้วยกันนะ เพราะว่าโรงเรียนหนูมันจะมี กีฬาสีที่แบบแบ่งเป็นสีแล้วก็ให้แข่งเต้นเป็นสีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เต้นมาเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปาตลีประเสริฐธีรชัย ชื่อเล่นชื่อฮูป แคเฟ่ของหนูก็คือ ตัวกลมกลมมีรูตรงกลาง ไม่ใช่ห่วงยาง แต่ว่าเป็นฮูลาฮูปค่ะ หนูได้อะไรเยอะมาก โตขึ้นมากๆ จากแต่ก่อนที่เป็นเด็กที่ไม่มีความรับผิดชอบเลย แล้วก็ เป็นคนไม่รักครอบครัวขนาดนั้น ก็คือแบบเรารู้สึกว่าเราเป็นใหญ่ ตัวเรามาก่อนเสมออะไรเงี้ยค่ะ พอเข้ามาอยู่นี่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีเวลาให้ครอบครัวเลย เราคิดถึงโมเมนต์ที่เราได้กลับไปอยู่กับที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเราสามารถบริหารเวลาได้ดีมากยิ่งขึ้น อย่างปกติหนูแบบจะชอบเอาเวลาไปนอนไปดูซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะ แต่พอแบบเข้ามาในนี้แล้วแบบมันต้องแบ่งเวลามากๆจริงๆว่าแบบช่วงเวลาที่เราว่างอยู่เราควรทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่ารู้สึกว่า เข้ามาอยู่นี่เราใช้เวลาชีวิตมากยิ่งขึ้น แล้วก็คุ้มมากๆค่ะ เคยมีครู ที่ให้เขียนบนกระจกค่ะ ว่าแบบความฝันคืออะไรอยากทำอะไร แล้วก็มีพี่เชอร์ให้เขียนว่าความฝันของการอยู่ในวงเป็นอะไรบ้างเงี้ยค่ะ สิ่งที่หนูเขียนคือ อยากติดทีม B3 แล้วก็เขียนว่า อยากพา BNK48 ไป Worldwide มากขึ้น อันที่เขียนร่วมกับรุ่น 3 ก็คือ ทำความฝันตัวเองอย่างเต็มที่ ด้วยความสุข หนูรู้สึก ตกใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะ ตอนที่ประกาศกัปตันทีม B3 เพราะมันเป็น Request Hour ใช่ไหมคะ แล้วเหมือนช่วงนั้นหนูติดโควิด หนูขึ้นไม่ได้ แล้วหนูรู้สึกว่าจุดนั้นคือจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตหนู ไม่อยากอยู่แล้ว อยากออก คือตั้งแต่มีโควิดมา First Rabbit หนูพลาดโอกาสหลายอย่างมาก แบบบางงานก็ไม่ได้ไปโรดโชว์เพราะว่าต้องกักตัว เราแบบได้เป็น center แต่เราแบบแทบจะไม่ได้ไปออกงานเลย แล้วพอมา Make Noise อีกก็อดอีก เพราะว่า Request Hour คือเป็นงานใหญ่ แล้วก็เป็นงานที่แบบเรารอคอยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อดขึ้นอีกอะไรเงี้ย หนูก็แบบวันนั้นหนูร้องไห้ แล้วก็แบบโทรหาแม่แบบแบบไม่อยากเป็น BNK แล้ว อยากออก แบบดวงมันไม่ได้ให้เราได้แบบเฉิดฉายเลยใช่ไหมอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นที่วางสายจากแม่พี่เชอร์โทรมา แล้วพี่เชอร์ก็บอกว่า เนี่ยฮู ดูไลฟ์ Request Hour ไหม ดูแทนไหม แล้วพี่เชอร์ก็แบบว่า โอเค งั้นพี่บอกก่อนละกัน แต่ว่าอย่าบอกใครนะว่าพี่บอก <laughs> พี่เชอร์บอกว่าเดี๋ยวฮูปได้ขึ้นเป็นกัปตันทีม B3 นะ พี่อยากให้ขึ้นมาจริงๆ แต่ว่าแบบติดโควิดอยู่ แต่ว่างานนี้มันจะประกาศนะ หลังจากนั้นหนูก็แบบ โชคชะตาแกล้งกันปะเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตันวงของ BNK48 ได้แก่ ฮูป BNK48 ค่ะ
เหมือนพี่เชอร์ ถามว่าแบบว่าแบบไปเที่ยวภูเก็ตด้วยกันไหมอะไรเงี้ยค่ะ พอดีว่างพอดีก็เลยเคลียร์ตารางแล้วก็ไป พอไปเสร็จแล้วก็เลยได้ไปคุยกับผู้ใหญ่ แล้วเหมือนพี่เชอร์ก็เสนอไปว่าแบบ เนี่ยอยากให้ฮูปขึ้นมาเป็นกัปตันวงนะ ตอนนั้นหนูก็แบบ ฮะ <laughs> เลยเหรอคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็เลย ทักไปปรึกษาพี่เจนิสคนแรก <laughs> ว่าแบบพี่เจนิสคิดว่าไงดีแบบ พี่เจนิสว่าหนูจะทำมันได้ไหมแบบเป็นยังไง แบบพี่เจนิสลองแบบเล่าประสบการณ์พี่เจนิสให้ฟังหน่อยว่าแบบเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เล่ามาให้ฟังแล้วเขาก็แบบพูดถึงเรื่องแบบสิ่งที่ต้องระวังหรืออะไรแบบนี้ด้วย รู้สึกกดดันค่ะ เพราะว่าแปลว่าหนูต้องวางตัวแบบใหม่ แล้วก็ต้องวางตัวให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตอนเป็นฮุกกับตัน B3 ก็คือแบบก็ยังเป็นฮุกเหมือนเดิม ฮุก BNK ที่แบบ อะไรอย่างงี้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพูดง่ายๆเลยคนจะจับจ้องกัปตันวงมากสุด กัปตันทีมหนูว่าไม่ได้จับจ้องขนาดนั้น หนูเคยถามพี่เชอร์ว่าแบบทำไมพี่เชอร์ถึงแบบว่าทำตามกฎขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย พี่เชอร์ก็บอกหนูว่าแบบ ถ้าพี่ไม่ทำ หรือถ้าพี่ทำผิดกฎแค่นิดเดียวอะ พี่โดนด่าแปลว่าคนจะด่าทั้งวงนะ หนูแบบ <gasps> ถ้าเราทำอะไรไม่ดีสักอย่างหนึ่ง คนไม่ได้ด่าแค่เราคนเดียว แต่เหมือนเรากำลังทำให้เพื่อนทุกคนโดนด่าไปด้วย ทุกวันนี้หนูจะทำอะไรหนูเปิด Google Calendar ก่อนเสมอค่ะ เพื่อที่ remind กับตัวเองแล้วเช็คกับตัวเองว่าตอนนี้มีงานอะไรงานนี้เวลาไหนเวลาไหน แล้วก็ถ้าหนูแบบสมมติว่าหนูมีเวลาว่างหนูอยากไปพิลาทิสหนูจะต้องลงในตารางตัวเองว่าวันนี้จะไปพิลาทิสกี่โมง วันนี้จะไปหาอาจารย์กี่โมง เพราะหนูต้องกลับไปหาอาจารย์เพราะฝึกงานอยู่ด้วยค่ะ ก็ต้องแบบมีล็อกตารางวันที่นัดต้องไปคุยกับอาจารย์ คุยเรื่อง thesis ว่าแบบจะทำอะไรต่ออะไรอย่างงี้ค่ะ แผน thesis อีกว่า thesis จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็จะแบบคอย recheck ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนไม่เคยเข้าใจพี่เชอเลยแบบพี่เชอบอกว่าพี่เชอไม่มีเวลาไปเดินห้างเลย การเดินห้างของพี่เชอคือแบบเหมือนได้มาทำงานที่ห้างพอดีก็เลยได้แวะมาเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูแบบไม่เคยเข้าใจเลยตอนนั้นหนูแบบโหพี่เชอชีวิตพี่เชออยู่ได้ไงแบบไม่เดินห้าง ไม่เที่ยวไม่ไปคาเฟ่ไม่ออกไปถ่ายรูปอะไรเลยอะไรเงี้ย ตอนนี้หนูก็ต้องอยู่ให้ได้เหมือนกัน <chuckles> หนูว่าหนูชินไปแล้วด้วยค่ะ หนูว่าทุกคนที่เข้ามาเป็น BNK ชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้ ก็เลยเป็นแบบนี้มาตลอด หนูก็ชินแล้วค่ะ รู้สึกว่าเวลาให้กับตัวเองมันน้อยลง แต่ว่ามันได้อะไรมามากกว่านั้น มันได้อะไรมาคุ้มกว่า อย่างแบบมันมีล่าสุดอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีด่านให้หนูมาทดสอบ ให้หนูกับพี่เชอร์มาทดสอบในฐานะกัปตันวงกับชิไฮนินอะไรเงี้ยค่ะ หนูกับพี่เชอร์ก็ปรึกษากันเหมือนกันว่าเราจะจัดการยังไงดี เราทำยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็เลือกตัดสินใจโดยที่ยึดตามสภาพจิตใจของ member เราก่อน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าข้างสังคมรอบข้างหรือคนรอบข้างจะวิจารณ์ในการตัดสินใจของเราทั้งสองคน แต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วการตัดสินใจของเราอ่ะ มันทำให้สภาพจิตใจ member เราไม่แย่ลงไปมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย ซึ่งพอหนูไปอ่านที่คนด่าแล้วหนูก็แบบ <tsk> ลองมาเป็นฉันสิ อะไรอย่างเงี้ย ลองเข้ามาดูก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออแบบก็อยากให้เขาคิดถึงภายในด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็พูดอะไรไม่ได้ เราก็แบบได้แต่แบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าใจพี่เชอเลยว่าแบบทุกครั้งการตัดสินใจมันมีผลกระทบเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับหนูอะอย่างแรกคือสภาพจิตใจ member มาก่อนค่ะ อยากให้ member อยู่อย่างแบบ happy ถ้าใครไม่ happy คือเดินมาบอกได้เลยอะไรเงี้ย แล้วแบบก็มาหากันตรงกลางว่าเราจะจัดการกับความสุขตรงนี้ยังไง หรือถ้าไม่มีความสุข ก็ลองหาทางอื่นไหม หรือว่าลองพักช่วงหนึ่งไหมอะไรแบบนี้ค่ะ มันคือสิ่งที่พี่เชอร์ก็ทำด้วย แล้วรู้สึกว่ามัน work ค่ะ ทั้งพี่เชอร์มาตั้งแต่แรก ๆเอง ก็เป็นคนที่ห่วงเรื่องสภาพจิตใจ member ก่อนอยู่แล้วเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าตำแหน่งกัปตันวงมันศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆแบบ ถ้าให้แบบใครมาคิดก็คงแบบคิดไม่ออกว่าจะเป็นใครที่จะมาขึ้นมาเป็นกัปตันวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วใครที่จะทำได้ดีเท่าคุณเฌอปราง อารีย์กุลคือเขาแบบจ่าหน้าไว้แล้วว่าแบบเป็นโลโก้ของ BNK ผู้ที่แบบทำดีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันแรกที่เจอพี่เชอแล้วเห็นพี่เชอเข้าห้องน้ำตอนนั้นหนูยืนแต่งหน้าอยู่ในห้องน้ำเนี่ยค่ะ หนูยังตกใจเลยว่าแบบ พี่เชอเข้าห้องน้ำด้วยว่ะ <laughs> ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบเราก็มองว่าเป็นดาราอะไรเงี้ยค่ะแต่ก่อนแบบเวลาเจอดาราหนูจะชอบบอกแม่ว่าแม่หนูได้เจอดาราตัวเป็นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบว่าเราก็รู้สึกว่ามันคนละชั้นกันเลยอะไรเงี้ยค่ะพอเห็นพี่เชอเข้าห้องน้ำแบบ ไอดอลเขาเข้าห้องน้ำกันด้วยทุกคน <laughs> พอได้มารู้จักพี่เชอได้มานั่งเมาส์กับพี่เชอได้คุยเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับพี่เชอจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าโห คือพี่เชอทำเพื่อวงนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเป็นคนที่แบบว่าละเอียดมากแล้วก็แบบทุกอย่างคือไว้วางใจเขาได้เลยรู้ว่าถ้างานไหนมีพี่เชอคือเราสบายแล้วเราไม่ต้องจำสคริปต์ได้เพราะพี่เชอจะเป็นคนพาเรา run ไปเองแล้วก็เราไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะมี dead air เพราะพี่เชอจะทำให้ dead air นั้นหายไป แล้วก็พี่เชอจะเป็นคนที่เช็คทุกอย่างอย่างละเอียด อะไรนิดๆหน่อยๆเขาจะไม่ปล่อยผ่านเลย แล้วหนูล่ะ <laughs> เขาเหมือนแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย <laughs> ที่แบบไม่มีใครล้มล้างได้แอนเองก็เคยพูดแบบว่าแบบแกไม่จำเป็นต้องไปเป็นแบบพี่เชอก็ได้อะไรเงี้ย มันก็มีสิ่งที่แบบแกกับพี่เชอไม่เหมือนกันและที่แบบแกทำแบบพี่เชอไม่ได้แล้วพี่เชอทำแบบแกไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะทำแบบตัวเองให้มันเต็มที่ก็พอแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วทุกอย่างมันจะคอยช่วยให้เราพัฒนาขึ้นไปเอง จริงๆ หนูเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลยสักนิดค่ะ ไม่เลยสักนิด หนูไม่เคยบอกว่าตัวเองแบบสวย ไม่เคยบอกว่าแบบวันนี้ทำได้ดี หรือไม่เคยชื่นชมตัวเองเลยค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าการชื่นชมตัวเองมันคือการที่ทำให้ตัวเองหยุดอยู่กับที่ ใช่ค่ะ ผมก็แบบ ไม่ค่อยแบบอยากพูดอะไรเงี้ยค่ะ หนูแบบชอบเจอคนที่แบบพูดให้ตัดกำลังใจเราอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบต้องมาย้อนคิดอยู่เสมอว่าแบบ หรือว่าเรายังดีไม่พอ หรือว่าคนอื่นควรจะได้รับโอกาสมากกว่าเรานะอะไรแบบเนี้ยค่ะ จำได้ว่าเขาเคยพูดว่า แบบกัปตันวงใครๆก็เป็นได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ <laughs> โอ้ หนูก็แบบหรือว่าที่ผ่านมาคือเราพิสูจน์ไม่พอหรอว่าแบบ เราก็ทำมาเยอะมากๆนะ เราช่วยมาเยอะมากๆนะ เราแบบทำทุกอย่างมาเยอะมากๆจริงๆนะ กว่าเราจะมีทุกวันนี้ แล้วแบบบางคนก็พูดว่าแบบ พยายามมากเกินไป หนูก็แบบ เอ๊ะ หรือนี่คำชมวะ แต่แบบเขาพูดในเชิงที่รู้ว่ามันคงไม่ใช่คำชมหรอกค่ะ แต่ว่าแบบสุดท้ายแล้วหนูก็มานั่งตกตะกอนกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่า ก็นี่ไง ก็เพราะว่าฉันพยายามมากเกินไปไง ฉันถึงได้มายืนอยู่ตรงนี้ ทุกคนในชีวิตมันต้องพยายามให้ได้มากที่สุด โดยที่เราไม่เบียดเบียนใคร ซึ่งหนูก็คงไม่ได้เบียดเบียนใครนะ หนูก็พยายามในเวของหนูมาโดยตลอด พี่เชอร์บอกว่าพยายามให้พยายาม treat แฟนคลับทุกคนให้เท่ากันค่ะ แล้วก็บอกว่าให้เป็นตัวเองมากที่สุด เพราะสุดท้ายแล้ววันหนึ่งถ้าเราทำไม่ได้ขึ้นมา มันจะเป็นเรื่องที่หนักหนามากๆ คือเขาจะคอยบอกตลอดว่าแบบ ทำเท่าที่เราไหว ถ้ารู้ว่าเราทำแบบนี้แล้ววันข้างหน้าเราทำไม่ได้ งั้นอย่าทำ งั้นตั้งแต่วันนี้อย่าทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงมันก็มีแบบว่าคนที่แบบเข้ามาพูดว่าแบบว่าอยากให้ฮูเป็นแบบคนนี้ อยากให้ฮูเป็นคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูก็แบบเคยพูดกลับไปเหมือนกัน <laughs> ว่าแบบ พี่ให้หนูเป็นแบบเขาหนูเป็นให้พี่ได้นะ แต่หนูให้เวลาแค่เดือนเดียว หนูเป็นให้พี่ได้แค่เดือนเดียวจริงๆ หลังจากนั้นหนูคงฝืนเป็นต่อไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนรักหนูที่แบบหนูเป็นหนูมากกว่า เคยเป็นคนที่พยายาม อยากแบบดูแลทุกคนให้ทั่วถึงมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วมันเหนื่อยเรามากๆ แล้วเรารู้เลยว่าแบบสภาพจิตใจเรามันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆเราไม่ต้องฝืนไปเป็นใครหรอก แบบบางทีเราก็แค่รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากฝืนแบบเป็นคนคนนี้ คนจะได้ชอบเราอะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วแบบ เขาคงชอบเราได้ในช่วงเวลาแค่นั้นอะไรเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วคนที่จะรักเราได้จริงๆ คือคนที่รัก เราในแบบที่เราเป็น แบบเขาคงเห็นเสน่ห์ของเราเอง โดยที่เราไม่ต้องแบบพยายามไปทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ หลังๆหนูเริ่มเป็นตัวเองแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น <laughs> คือมันจะมีช่วงแรกๆที่หนูแบบพยายามให้ตัวเองแบบเป็นไอดอลแบบจ๋าๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเข้ามาอยู่นี่แล้วแบบคนจะชอบเราได้เราต้องเป็นไอดอลจ๋าๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ มันฝืนธรรมชาติมากพี่ หนูก็ทำไม่ได้ หลังๆหนูก็เลยเป็นตัวเองแบบสุดๆอะค่ะ เพลงไหนที่มันแบบน่ารักมากๆแล้วเป็นน่ารักในสไตล์ของเราเอง ก็เราชอบแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ จริงๆเราก็มาไกลมากๆจริงๆนะแบบหนูว่า ทุกอย่างที่หนูพยายามทำมา มันพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วมันแบบให้รางวัลเราด้วยแบบนี้อะค่ะใช่ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองนิดนึง อะไรที่มันเคยเป็นช่องโหว่อยู่ก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นขึ้นไปอีกค่ะ แล้วก็จะสร้างกำแพงบ้านที่มันแบบทรุดลงให้หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆอยากทำงานในด้านอื่นๆมากขึ้นงานแสดงในบทบาทอื่นๆมากขึ้นอยากลองไปแข่งรถเรซิ่งดูสักครั้งให้คนได้รู้จักเรามากขึ้นได้รู้ว่าเอ้ยนี่คือแบบกัปตันวง BNK48 เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝาก ฮูพ BNK48 กัปตันวง BNK48 ด้วยนะคะ ทุกคนจะได้เห็น skill ความสามารถแล้วก็เสน่ห์หลายๆอย่างของน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆในวงมากขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วก็จะได้เห็นความวาไรตี้มากขึ้น จะได้เห็น BNK ในแนวใหม่ๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถติดตาม ฮูพ ได้ทุกช่องทางออนไลน์แพลตฟอร์มนะคะ hoop.bnk48official ค่ะ แล้วก็ฝาก BNK48 ไว้ด้วยนะคะ เขินอะ <laughs>